กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับลุงต้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผมยินข่าวว่าปู่เจกมาหาครับท่านผู้ชมเนาะเอาปลาคอใหญ่มาให้ครับท่านผู้ชม ปลาคอใหญ่ซ้ำขาพี่ได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นติดเบ็ดให้
เพิ่นซิดเบ็ดให้บ่ครับลุงต้อม
เพิ่นลากเบ็ดมาเลย
ป๊าดโถูครับผม
มาให้
ที่สำคัญนี่ได้เลข3ตัวครับกับลุงต้อมเนาะครับเนาะได้เลข3ตัวเด็ดๆสิเป็นตัวใดครับเนาะก็มาถามลุงต้อมเบิ่งครับงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566ครับท่านผู้ชมเนาะลุงต้อมก็อยู่ทั้งปีแล้วครับมารับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะลุงต้อมสวัสดีค่ะ
ับ ครับผมเนาะโอ้ยเว้าสู่ FC ฟังหนะครับฝันว่าจังได๋ก็ครับลุงต้อม
ฝันว่าเพิ่น ให้ปลาขาวเต็มหน้าเพิ่นว่าของานหนึ่งเด้อเพิ่นว่าหน้านั่นเดี๋ยวซิดปลามาให้ เทื่อแรกเทื่อสองเพิ่นก็ซิดเบ็ดได้ปลาคอตัวบักใหญ่เพิ่นก็ลากมาให้อยู่เถียงเลย
ครับ โอ้หลากปลาคอใหญ่ซ้ำไดครับลุงต้อม
เออโอ้ยปลาคอใหญ่นี่ ตัวใหญ่ฮะเออส่ำขาเลยซิดเบ็ดลากมาให้
ซ้ำขาพี่ล่ะ ป๊าดโธ่ ครับ
นี่ต้องเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นว่า
ครับ
เออ
อืม
ผู้แจ้งน่ะ
ปู่เจกเนาะ
ครับ
เพิ่นมามื้อใดครับนี่
สองตั้งแต่เลขออกน่ะสองคืนแรกนะสองมื้อแรกเออ
โอ้สอง ครับ
สองคืนแรก
ครับ
ก็เมื่อคืนเพิ่นมาย่ำเอาพะโล้มาให้เนาะพะโล้กับแกงจืดน่ะสองอย่าง
พะโล้กับแกงจืดมาให้ลุงต้อมอีก
ครับ
โอ้ครับผม
แต่ว่าปู่แจ็คก็เอาเน้นเพิ่นไว้ก่อนว่า7เนาะ
ครับ
785
785บ่ครับ
ครับ785เลขคู่เนาะ
อืม ครับ
เออ
จังไดจังว่า785ครับลุงต้อม
ก็ปู่แจ็คก็เอาเพิ่นเป็นหลักจั่งซี้นะแนวเพิ่น
ครับปู่เจกก็7
เออป้าก็8 เนาะ
ปลาก็ 8
เออ
5
ห้าก็เอามือห้านิ้วเด้ซิด
โอ้มือกวาดเข้ามา
เออหน้าก็ในหน้าในหน้าก็ห้ามือก็ห้า
อืม ครับ
เออ
อืม785เนาะครับแปลให้เนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นเอาปลามาให้
เออ
กับพะโล้
พะโล้กับแกงจืด
พะโล้กับแกงจืด
ให้เมื่อคืนนี้เอง
ครับผม อืมก็เลยใส่785เลย
เออ
ครับ
คันสองโตแนวเพิ่นให้สองอย่างเนาะ
ครับ
สองอย่าง ก็1020ล่ะคือดักแต้มน่ะนะคือเลขสองโตนะ
ครับ
เออ
10กับ20
ครับ
ครับ โอ้
เออ เพราะว่าเพิ่นให้พะโล้ก็ตีเป็นศูนย์ไปเลยเนาะ
ครับพะโล้เป็นศูนย์
เออ
เป็นไข่บ่ครับ
เออไข่เป็นศูนย์นะเออมันกลมเนาะ
โอ้ มันกลมมันกลมครับ
ถ้วยก็ศูนย์อยู่แล้วว่านะ
ครับอืมถ้วยก็ศูนย์อยู่แล้ว
เออเขาก็ให้หน่วยเดียว
อืม ให้ด้วยเดียวก็ได้10นำ
เออ10 นำแล้วคือดักเพิ่นเออแนว
ครับแม่นแม่นครับลุงต้อมแม่น
เพิ่นให้สองอย่างเนาะ
ครับผม
ก็1020
ครับ
ก็เทื่อแรกก็785นี่ล่ะก็ส่ำนั้นเนาะ
ครับ
ก็บ่ถือว่า
บ่หลายหาบบ่หลายหาง
เออ แค่เฮาดัก ซื่อๆ
อืมครับ
เผื่อไว้ซื่อๆนะ
ครับ อู้เฮ็ดไม่เท่าบ่ต้อม
เออไปเต่ามันไผงอกก็เลยตัดมา
อืมครับครับครับ
เออ
เฮ็ดไม่เท่าไปถวายปู่เจ๊กบ่ครับนี่
<laughs> ถวายกันได้ก็สิถวายเลย
<laughs> ถวายเลย
ถ้าแต่ทาสี
ครับผมต้องทาสีอีกครับอืม
เออต้องทาสีสีแดง
ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับงวดนี้เนาะบ่ได้มาติดตามลุงต้อมนี่หลายงวดครับ
เนาะเออ หลายงวดแล้ว
ครับผมเนาะ
จมหาอยู่
ครับงวดนี้มีโอกาสดีได้เจอลุงต้อมเนาะ
เออ
เป็นตัวเลข785
ครับ10กับ20เท่านั้น
10กับ20เนาะครับเนาะ
ครับ
อืมฝันจังไดอีกบ่ครับบัดนี้เพิ่นเข้ามาหาบ่เพิ่นมาหาบ่อยู่ในบ้านในเถียงในนานี่
มาหาแต่เอาปลามาให้
โอ้มาแต่ป่ามาให้
มาแต่หาแต่อยู่นาเมื่อคืนน่ะไปหา
โอ้
เฮือนเอาแกงมาให้เอามาเฮือนเพิ่นว่า
โอ้มาเฮือน
เฮือนก็ติดไปเลยนี่นะ
โอ้เฮือนห้า
เออ
จะบ่มาบ้านเลขที่บ่ล่ะครับลุงต้อมบ้านเลขที่ตัวใดครับ
78 189
บ้านเลขที่189เนาะ
ครับ
อืมครับ
เอามันเด้อเพิ่นว่า
ครับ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 
เอาว่าให้เมียกินก็ได้ให้อีน้องกิน
โอ้ครับผม เลขที่789
18
โอ้189ครับ <chuckles> ขอหักลวง <chuckles> ว่ามันสิมาตัวนี้บ่ล่ะครับลุงต้อม
เออ เออ เนาะ
<chuckles>
เนาะ
ครับผม789ครับบ่แม่นปู่เจ๊กเพิ่นบงปากออกมาบ่ล่ะ <chuckles>
แต่เออแต่ปลานี่ตัวเดียวได
อืม
แบบว่า แต่ก็มักคือกัน8118นะ
ครับ
เพราะว่าปลาก็ตัวหนึ่งแต่มือเลขนั่นปลาขาวนั่นซิดเอานั่นของานหนึ่งเด้อหน้าเพิ่นว่า
ขอหน้าอีกอัน
เออเทื่อแรกนะขอหน้างานหนึ่งเด้อสิซิดปลามาให้เพิ่นว่า
ครับ
ปลามีขาวเลยได
โอ้ ครับ
ไปโถซิดเอานี่มาเอาอยู่เถียงแล้วไปซิดเอา
ครับ อืมครับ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 
เออ แต่15ก็มักคือกัน
ครับ
เพราะว่าปลามันมาเทื่อสองนี่มันปลาข่อนะตัวเดียว
บะ ครับ
เออก็สับสนคือกัน
อันบาดนี้ลุง
ก็เพิ่นหลายหรอก
ครับบาดนี้ลุงต้อมนี่ได้ส่งได้ขอเพิ่นบ่ครับได้ลงไปขอกับปู่เจ๊กบ่ครับ
บ่ส่งบ่ทันได้ส่งได้หยังถ้าเจ้าอยู่บ่มีไผมาบ่เทื่องก็บ่มาว่าจังหวะมื้อหดว่าควายก็ไปชนข้าวสองสอบล้มมันก็บ่ขาดดอกเลยตีเอา20นำ
อ๋อ อ๋อครับครับได้ครับ โอ้ครับกล้วยไปส้นกันเนาะ
เออก็มาควบกับที่เพิ่นแกงสองอย่างจืดกับพะโล้นะเออ
ตรงกับ โอ
ผมว่ามีไผมาเห็นบ่นี่เพิ่นชนล้มสองสอบแต่สอบบ่ขาด
้ ครับ ครับ
ปกติกับข้าวปลา
ครับ
จั่งใดจั่งแล่นเข้าพุ่นไปชนข้าวสองสอบล้ม
อืม ครับ
ไปตีอัน201ไปดักแต้ม
ครับ 2 20กับ10เนาะ
เออ กับ8แล้วก็785เพราะเอาอีปูเป็นหลัก
ครับ
ปู่เจ๊กเป็นหลัก ปลาก็8 เนาะ
บัด ครับแม่นๆ
เออการเฮาดักเอาตัว3ตัวก็คุ้มเดียวล่ะ3ตัว
ครับ ให้ใกล้ๆมือมันจั่งส่งเนาะลุงต้อมเนาะ
ครับให้มันจ้อจานก่อนเนาะ
เอาไปฝาก FC แม่นๆบาดนี้อัน
อืม
ผีอยู่ทางกกดูพู้นครับเป็นจั่งใดครับลุงต้อมอยู่ทางพู้นฝั่งทางพู้น
เพิ่น บ่อยู่หั้นแล้วเพิ่นมาอยู่นำปู่หมดแล้ว
โอ้ย้ายมาอยู่
คันขอก็ขออยู่นี่เลย
มาอยู่นำปู่เจ๊กแล้ว
เออบริวารเพิ่นบ่อยู่หั้นดอก
โอ
เออเพิ่น้มาพี้แล้ว
ครับครับครับ
กินเพิ่นก็ย้ายมาอยู่นำ
ครับอืม
ครับ
เป็นตัวเลขกับชุดนี้แล้วเนาะครับลุงต้อมเนาะ
ครับ
ครับผมลองเอาไปเสี่ยงโชคครับลุงต้อมลองเบิ่งครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับลุงต้อม
เออ ก็บ่มีมีส่ำนี้
มีส่ำนี้เนาะ
เออสองตัวมันสิหลายขุมแหน่อยู่2-3 ขุมอยู่แต่ว่าเออสามตัวมันขุมเดียวล่ะ
ครับ บ่เป็นหยัง ครับ ให้ FC ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับงวดวันที่ 2พฤษภานี่เนาะครับลุงต้อมเนาะ
เออ ครับออกวันที่2 บ่
พศ 2000 ครับผมแม่นออกวันที่ 2ครับ
โอ้ ครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณลุงต้อมหลายๆให้ตัวเลขได้เด็ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับให้มันมานๆครับ
ครับผมโอ้คักๆดอกไม้งามเนาะลุงต้อม
<laughs> เออ
ครับผมบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขของลุงต้อมไว้แคปหน้าจอครับ
เออ ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราด้วยเด้อครับเนาะรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของลุงต้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาปลาข่อใหญ่มาให้ตัวซ้ำขานี่ครับท่านผู้ชมเนาะลุงต้อมเพิ่นก็แปลเป็นเลขให้3ตัวเด็ดๆครับงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566นี่เนาะครับ FC เนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ785 785ครับเลข2ตัวนี่10ครับกับ20เนาะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่นี่189 189ครับท่านผู้ชมก็ตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับลุงต้อมปู่เจ๊กอาแปะอากงครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ